สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ปั้มน้ำมัน Pt ขาลงใต้นะครับอยู่แถวๆน่าจะเป็นบางสะพานนะฮะวันนี้ได้มาแวะอาบน้ำที่นี่ เพื่อนๆครับเวลามาอาบน้ำที่นี่ไม่ต้องตกใจนะทีแรกผมก็ตกใจนะครับเพราะว่าน้ำที่เนี้ยมันไม่นิ่งนะครับมันคือมันแรงด้วยแล้วมันก็เบาด้วยทีแรกอาบน้ำไปปุ๊บ อาบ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 ปุ๊บถูสบู่ถูอะไรพอเปิดน้ำอีกทีเฮ้ยน้ำมันไม่ไหลจริงๆมันไม่ใช่หรอกครับมันไหลแต่มันจะมีแรงและมีเบามีแรงและมีเบามันทำให้เราตกใจเล่นนะครับผมจะเปิดให้ดูนะ ดูนะครับ แล้วมันก็จะเบา เบาเรื่อยๆเบาเรื่อยๆเบาเบา เบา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  เบาจนผมตกใจเลยนึกว่ามันไม่ไหลแล้ว แต่เดี๋ยวมันก็แรงอีกนะครับเห็นไหม มันเบาจนตกใจเลยอ่ะตอน ถูสบู่แล้ว <laughs> พอตอนถูสบู่แล้วมันเบาไงมันเบาจนมันเหมือนว่าน้ำจะหมดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยตกใจ <laughs> จริงๆมัน มันก็แรงมันก็เบามันไม่มีอะไรหรอกนะครับ <laughs> เออปั๊มน้ำมัน Pt ที่นี่เขาโอเคนะนะฮะปั๊มใหญ่ด้วยแล้วก็ต้องพูดง่ายๆว่ามีที่อาบน้ำให้กับคนขับรถด้วยเนาะผมเองก็มา แวะนะครับแล้วก็มาอาบน้ำที่นี่ นิดนึงโอเคเลย ขอบคุณมากๆเลยปั้ม Pt นะครับ ขอบคุณหลายๆ ปั๊มกว้างขวางใหญ่โตครับนะฮะ ปั้มPt ขาลงใต้นะครับ จอดอยู่ตรงนี้ เขาเขียนว่าอะไร พักฟรี แค่มีน้ำแม็กกาด โอ้สุดยอด ปั้มPt ใหญ่โตมโหฬาร ก็ขอบคุณนะครับนะ มาอาบน้ำที่ปั้มPt ด้วยแล้วก็ ชุ่มฉ่ำเลยต้องบอกว่า ปั๊มเขาใหญ่โตมโหฬารเหมาะแก่การที่จะเอารถบรรทุกมา จอดนอนจอดพักผ่อน อืมได้ข่าวว่ารังสรรค์ออนทัวร์ชอบมาจอดที่ปั๊มนี้ใช่ไหม <laughs> ก็เลยมาแวะซะหน่อย <laughs> ได้ข่าวว่าน้องรังสรรค์ออนทัวร์เขาก็ขับรถบรรทุกนะครับ ขับรถ ขับรถพ่วงเนาะ ชอบมาจอดแถวๆนี้ ใช่หรือเปล่าใช่ปั๊มเดียวกันป่ะ ถ้ารังสรรค์ออนทัวร์ดูอยู่นะ คอมเมนต์หน่อยว่าใช่ปั๊มเดียวกันไหม แต่ผมว่าน่าจะใช่นะน่าจะเป็น ปั้มPt ของบางสะพานนี่แหละนะฮะขาลงใต้เนาะเพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นลานจอดรถที่แบบกว้างขวางมากเลยดูดิ ก็เหมาะเหมาะแก่การจอดนะฮะจอดจอดพักผ่อนจอดอาบน้ำอะไรได้หมดเลย ผมเองก็จอดอาบน้ำ นิดนึง เอ่อ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดร่มๆ แต่ว่า จุดร่มของเขาเนี่ยก็จะไม่มีเท่าไหร่นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะแดด แดดมันจะแรงแล้วก็ต้นไม้เขาจะมีน้อยนิดนึงนะ จริงๆถ้าปลูกต้นไม้อีกหน่อยนึงก็คงจะดี ให้ต้นไม้เยอะกว่านี้นิดนึงก็คงจะดี แต่ว่า บางทีปั๊มบางปั๊มเนี่ยเขา เขาอาจจะไม่เน้นต้นไม้ไง เพราะว่าต้นไม้เนี่ย มันทำให้รกด้วย บางทีใบมันร่วงมาแล้วมันไม่มีคนทำความสะอาด หรือว่าเราจะต้องเสียงบ เสียงบในการที่ จะต้องจ้างคนทำความสะอาดด้วยอะไรเงี้ย มันก็ มันก็หลากหลายเหตุผลเนาะ แต่ไม่มีต้นไม้ก็อยู่ได้นะ รถส่วนใหญ่ก็มาพักผ่อนกันที่นี่นะครับ เราเดินทางมานี่ก็มาอาบน้ำได้เลย นี่ให้ดู ที่อาบน้ำอยู่ตรงนี้ ตรง ทางนู้นเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าอยู่ด้านนู้น วิ่งจากทางเข้ามาก็ตรงเข้ามาได้เลย มาอาบน้ำได้เลย อืม เยี่ยมครับนะฮะ ผมก็เดินทางกำลังจะ ไปสู่ภาคใต้ กำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดชุมพรนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็น่าจะไป ไปถึงอู่ราชาเพลาลอย นะครับ ก็จะไปหาถ่ายคลิปในการปรับแต่งรถบรรทุกนะฮะ การ ทำแหนบทำเพลาลอย ก็พูดง่ายว่าเสริมแหนบ วางเพลาลอยแล้วก็ปรับแต่งช่วงล่างอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะไปทำคลิปอยู่ที่นั่น ก็น่าจะอยู่หลังสวนหรือไม่ก็น่าจะอยู่แถวๆชุมพรเนี่ยน่าจะประมาณสัก วันสองวันนี้แหละนะครับ แล้วก็อาจจะเดินทางต่อแต่ยังไม่รู้ว่าจะเดินทางไปไหนต่อแค่นั้นเองนะครับ ก็เอาเป็นอันว่าเพื่อนๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี ผมก็เจอผมก็ทักทายได้นะอ่ะอย่าลืมนะครับนะฮะ มาแวะที่ปั้มPt การเข้าห้องน้ำ ก็ไม่ต้องตกใจเหมือนผม <laughs> ผมก็ตกใจเหมือนกัน ก็คือเข้าไปอาบน้ำปุ๊บ พอรถสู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 ฟอกสบู่เสร็จปุ๊บ โอ้โหยน้ำมันหยุดไหล <laughs> เฮ้ยทำไมมันไหลน้อยนะฮะ เมื่อมันไหลน้อยทีเดียวรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วมันจะไหลอีกไหมเนี่ยนะมันทำให้เราตกใจนะฮะ จริงๆไม่ต้องตกใจนะ ก็พูดง่ายๆว่า อืม เดี๋ยวมันก็ไหลเองมัน มันจะไหลเบาไหลแรงไหลเบาไหลแรงอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ ฝากไว้ด้วยครับนะฮะผมเดินทางมาทางภาคใต้เพื่อนๆคนไหนที่ขับรถบรรทุกนะครับ แล้วก็ อยากให้ผมรีวิวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเบารถหนักนะครับจนเป็นรถอะไรก็ได้ที่เป็นรถบรรทุกเนี่ยนะฮะก็สามารถทักแชทมาในข้อความของทางเพจได้นะครับ แล้วก็ อยู่ในบริเวณแถวๆหลังสวนหรือแถวๆจังหวัดชุมพรเนี่ยนะฮะก็แวะเวียนเข้ามาเที่ยวหาผมได้นะครับ ผมอยู่พิกัดวันนี้น่าจะเป็น อยู่แถวๆร้านราชาเพลาลอยก่อนนะครับนะฮะถ้ายังไงก็ลองทักแชทหาผมดูนะมาเจอกันได้นะครับ พูดคุยกันได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันยินดีต้อนรับครับ บ๊ายบาย